สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ไพศาลแฉแผนรอนกตกสวรรค์และจับตาสิงโตหน้าโง่ลืมความหลัง นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาลพืชมงคลระบุว่าอัปเดตการเมืองแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาเรียบร้อยแล้วต่อไปคือการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและคาดว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเป็นเจ้าภาพถวายการต้อนรับในหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าซึ่งจะเสด็จไปร่วมงานสมโภชสันนิบาตเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาณทำเนียบรัฐบาล โดยรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้เชิญชวนประชาชนและเยาวชนทั่วประเทศร่วมกันถวายพระพรและถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์อย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน สอง แม้ว่าจะมีการร้องเรียนให้สอยนายพิธาและพรรคก้าวไกลกว่า ยี่สิบ คดีในระยะเวลาแค่เดือนเศษหลังทราบผลการเลือกตั้งแต่คดีทั้งหมดนั้นถูกสั่งยกราบเรียบและกกต.ก็รับรองผลเลือกตั้งโดยไม่ยึดไทม์ไลน์ที่มีรายงานต่อคณะรัฐมนตรี เป็นสัญญาณปิดฉากขบวนการตุลาการภิวัตน์ไปแล้วต้องรีบเก็บฉากนี้ไปได้แล้ว สาม แผนการจัดตั้งรัฐบาลงูเห่าเสียงข้างน้อยล้มไปแล้วเพราะถูกต่อต้านจากทุกวงการทั่วประเทศ และจะเป็นเหตุจลาจลใหญ่ยิ่งกว่าฝรั่งเศสความเคลื่อนไหวล่าสุดจึงเป็นแผนรอนกตกสวรรค์ โดยใช้วิธีหลอกสิงโตให้ทิ้งพวกลงมาอยู่ในบึงน้ำกับจระเข้ต้องจับตาดูว่าสิงโตจะหน้าโง่ลืมความหลังที่ถูกย่ำยีเหยียดหยามจนไม่มีแผ่นดินอยู่และถูกไล่ล่ายึดทรัพย์เป็นเวลาถึงสิบแปดปีหรือไม่ ถ้าสิงโตไม่แหกพวกลงบึงน้ำให้จระเข้งาบคอก็จะได้รัฐบาลใหม่สูตรหนึ่งในวันที่สิบสามนี้ ที่พรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้คุมดุลอำนาจและปิดฉากการเมืองอีกฉากหนึ่ง เข้าสู่ยุครุ่งอรุณของการก้าวข้ามความขัดแย้งเดินหน้าประเทศไทยเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป สี่ อาการพล่านของสวสายเป๊ะ สองถึงสาม คนและสายเขียว สี่ถึงห้า คน ดูประหนึ่งว่ากระชับเสียงสวได้ แต่กลับเผยความจริงของอาการพล่านด้วยความตกใจ เพราะเริ่มคุมกันไม่ติดยิ่งนักวิชาการบางคนออกมาใช้กระบี่อิงฟ้าขู่ถอดยศริบเครื่องราชสวที่โหวตให้นายพิธาก็ยิ่งเลยลงกาไปไกลแสนทำให้เห็นอันตรายของการแอบอ้างและสร้างศัตรูให้กับสถาบันมากขึ้นทุกวัน ห้า ความขัดแย้งในสมาคมฟุตบอลที่งัดข้อกันอย่างรุนแรงสะท้อนถึงความแตกหักทางการเมืองด้วย จับตาภูมิใจไทยว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลสูตรหนึ่งหรือไม่ หก สถานการณ์เร่งด่วนของบ้านเมืองที่หน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยต้องระวังในตอนนี้คือ การป้องกันแก้ไขและรับมือการจลาจลแบบฝรั่งเศสที่อาจจะเกิดขึ้นทั่วประเทศและเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้าแทรกแซงจนกลายเป็นปฏิวัติสีหรือการปฏิวัติประชาชาติเพราะคราวนี้มีความเสี่ยงสูงที่เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยหลายฝ่ายจะแปรขบวนเข้าร่วมกับประชาชนซึ่งจะเป็นรูปแบบเดียวกับการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านสัญญาณจากลุงจิ๋วที่อยู่ระหว่างป่วยมารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ต้องลุกจากเตียงผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลมาพบพวกก้าวไกลด้วยบรรยากาศนอบน้อมสมานฉันท์ย่อมไม่สูญเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ